แกงหน่อไม้เด้อทุกคน มึงนี่ บ่ใส่บักอือ ใส่เห็ดเข็ม เครื่องแกงหลาย ใส่พริกหน่อย โอ้ย เหลือเลย ลูกโดด โอ้ย คือขอบคุณ หน่อไม้ใหม่ๆ แล้วมันแกงแซ่บ นี่ผักคา ชะอม คน มันเป็นยอดงามๆ โอ้ย เหลือเลย อุ้ย ส้มตำแซ่บเด้อนี่ ฝนตกรินๆ จังซี้ ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแวงรักแฟมิลี่เด้อทุกคนเด้อ จะได้ทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย